สวัสดีจ้ะแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ ไม้มงคลชลสิทธิ์นะครับ วันนี้เรามาดูว่านกคุ้มนะครับ ผม นี่นะครับ หลาย ๆ บ้านต้องมีแล้วละครับ ผม น้องด่างสวยมากนะครับ โบราณเชื่อนะครับ ว่านกคุ้มเนี่ยจะช่วยขับไล่สิ่งไม่ดีนะครับ ออกจากบ้านนะครับ เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะครับทำมาค้าขายนะครับ หลาย ๆ บ้านจะปลูกไว้นะครับ เรียกทรัพย์นะครับ เรียกเงินเรียกทองนะครับ โดยเฉพาะเวลาออกดอกอย่างนี้นะครับ ผมจะมีโชคมีลาภนะครับ ผมท่านผู้ชมล่ะครับ มีปลูกกันหรือยังแต่ว่าถ้าไม่มีแนะนำเลยนะครับ ปลูกง่ายมากเลยครับ น้องมีหัวเหมือนกระชายนะครับ ผมคล้ายๆนะครับเป็นไม้หัวนะครับ มีหัว ปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะครับ สู้แดดสู้ฝนตั้งนะครับ สวยงามอยู่หน้าบ้านนะครับ ลักษณะ ลวดลายของใบนะครับ ก็จะคล้ายๆ นกคุ้มนะครับ ผม ท่านผู้ชมที่มีปลูกไว้นะครับ เวลาน้องมีดอกแบบนี้นะครับ มีโชคหรือเปล่านะครับ ผมยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ไม้มงคลชลสิทธิ์ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ